คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน สมควรจะถูกถาม และแล้วที่สุดคุณไอซ์-รัชนก ศรีนอก สส.พรรคก้าวไกล จำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มาตรา 3 และ 14 ก็ถูกศาลพิพากษาตัดสินจำคุก 6 ปี ไม่รอลงอาญาไปเป็นที่เรียบร้อย ก็อยากขอร้องคุณต้อม-ยุทธเลิศ สิปปภาค ผู้กำกับหนังคนดัง ช่วยกรุณาหัวเราะเบาๆหน่อย เกรงใจคนข้างบ้านนะส่วนนั่นไม่มีอะไรให้เกรงใจ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์จึงโพล่ง ขอถามนายกเศรษฐากับรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมว่า ปล่อยให้กรมราชทัณฑ์ลักไก่ออกระเบียบให้นักโทษไปติดคุกที่บ้าน เพื่อรองรับนักโทษชั้นพิเศษได้อย่างไร พอถ้าทำได้ต่อไปคำพิพากษาศาลสถิตยุติธรรมก็ไม่มีความหมายศาลสั่งตัดสินจำคุกไม่ต้องสนใจ เพราะกรมราชทัณฑ์สั่งให้ไปติดคุกนอนเสวยสุขอยู่กับบ้านได้ แล้วคุกจะมีไว้ทำไม มีไว้ขังคนจนกับคนไม่มีอำนาจเท่านั้นหรือ หรือถ้าจะบอกว่าไม่ขอแทรกแซงกระทรวงยุติธรรมหรือกรมราชทัณฑ์แล้วกรณีขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมีไตรภาคีเป็นองค์กรตามกฎหมายดูแล เขามีมติตามกฎหมายแล้วทำไมไปสั่งให้เขาทบทวน เรื่องนี้นายกไม่ทำอะไร ก็จะมีคำถามว่าจะมีนายกไว้ทำไม มีไว้ดูแลประชาชน หรือมีไว้ดูแลนักโทษเทวดา มีนายกไว้ทำไม ถามอย่างนี้สิ ถึงจะดูมีหลักมีเหตุผล ไม่ใช่ถามเอาตามอารมณ์ ตามความรู้สึกอคติ ทหารมีไว้ทำไมอย่างที่เคยได้ยิน เนี่ยอยู่นอกสภานะ ถ้าอยู่ในห้องประชุมสภา คงได้เห็นคุณเศรษฐาก้มดึงถุงเท้าแดงแบบดึงแล้วดึงอีก เพราะเจอถามเข้าแบบนี้ไม่จุกแต่เจ็บ อ้อแต่ที่คุณเศรษฐาตอบนักข่าว กรณีการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์เป็นการเอื้อประโยชน์ต่อคุณทักษิณหรือไม่ว่าไม่ทราบเรื่องเลย เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนั้น คุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตนักโทษ โพสต์ให้ชวนคิด ผมแปลกใจว่านายกในฐานะผู้นำสูงสุด เป็นหัวหน้ารัฐบาลกลับไม่รู้และไม่แสดงความเห็นเรื่องนี้ได้อย่างไร ทั้งที่ผ่านมาเรื่องอื่นๆ คุณเศรษฐาเอาใจใส่เป็นพิเศษแทบทุกเรื่อง เช่นกรณีหมูเถื่อนยังเกรี้ยวกราดใส่อธิบดี DSI ที่สนามบินสุวรรณภูมิ หรือกรณีค่าไฟฟ้าที่ปรับราคาสูงขึ้น 4 บาทกว่า คุณเศรษฐายังแสดงอาการหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดต่อหน้าสื่อมวลชน หรือแม้แต่กรณีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของกระทรวงแรงงาน คุณเศรษฐายังวีนใส่ต่อว่าต่อขานอย่างไม่เกรงใจ ผมแปลกใจว่าทำไมกรณีคุณทักษิณคุณเศรษฐากลับปฏิเสธทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติมาก และเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะแม้แต่เรื่องที่เล็กกว่านี้ คุณเศรษฐายังเอาใจใส่ และติดตามสั่งการอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาจะปฏิเสธความรับผิดชอบ หรือโยนปัญหาให้กระทรวงยุติธรรมตอบคำถามแทนได้อย่างไร ต้องตอบคำถามกับสังคมให้ได้ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณจริงหรือไม่ ก็จริงของคุณเทพไทยนะทุกเรื่องนายกรู้พูดได้หมดแต่กับเรื่องนักโทษเทวดาเหมือนว่าถูกสาปถูกสั่งให้ปิดปากเงียบในทุกกรณีอย่างนี้ก็สมควรจะถูกถามมีนายกไว้ทำไมคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน